ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อน วันนี้นะคะ มากินอาหารเที่ยงกันอีกแล้วนะคะเพื่อนเนาะมากินด้วยกันเด้อนะคะ อาหารเมนูง่าย ๆนะคะ เมนูสิ้นคิดนะคะผัดกะเพรา ตับนะคะผัดกะเพราตับใส่เส้นมาม่านั่นเพื่อนนี่เนาะเออ เอาเส้นมาม่าลงไปคลุกเลยนะคะ ผัดกะเพราตับนี่นะคะ ตับเยอะๆนะคะเพื่อนเนาะ เผ็ดเผ็ดแซ่บๆนะคะ มามามานะคะ ใครไม่มีอะไรกินนะคะเพื่อน เมนูง่ายๆนะคะ อยู่บ้านนะคะ อยู่บ้านกินของเก่าๆนะคะ เอามาทำกินนะคะ เรามีตุนไว้เยอะนะคะ ต้องเอามาเคลียร์นะคะ ตู้เย็นนะคะ จะได้ไม่รกนะคะเพื่อนเนาะ เออนี่เห็นบอกแค่นี้ก็แค่ทำให้มันเสร็จใหม่ ๆ มันก็น่ากินแล้วพี่น้องนะคะเนาะมาเด้อนะคะ มาเด้อยศศักนะคะแซ่บๆเฮ็ดหลายอยู่นะคะ มามานะคะ มาไม่ทันเดี๋ยวเฮ็ดให้ใหม่นะคะ นี่แซ่บ โอ้ยเผ็ดๆนะคะ ใส่หอมหัวใหญ่ด้วยนะ อืม มาเดินมาจอยกันนะคะ วันดีๆนะคะ วันนี้วันวันนี้วันอาทิตย์นะคะ เพื่อนอยู่บ้านทำง่ายกินง่ายนะคะ ตอนเย็นก็ ทำอาหารอ่า โรดินเนอร์นะคะอ่าขาแกะอบเนาะเพื่อนนี่ก็กินง่ายๆไปก่อนเนาะ แซ่บคือเก้าอะค่ะอืม พี่ใบไม่ได้กินข้าวมาเป็นอาทิตย์แล้วพี่น้องเนี่ยช่วงนี้เนาะกินแต่เส้น กินแต่เส้นเลยช่วงนี้กินแต่เส้น ไม่ได้กินข้าวกินแต่เส้น อืม กินไปเพื่อนผักเราเยอะกินไปนะคะ วันนี้อากาศดีร้ายนะคะเมื่อเช้าตื่นสายนอนเพื่อน อืมตื่นมาเก้าโมงครึ่งเนี่ยอืม มันหนาวไหมตอนเช้ามันหนาว อืม อากาศดีมากช่วงนี้นะคะนอนเพื่อน อ่า เป็นยังไงกันบ้างเนาะนะคะ ทางบ้านเราเนาะคะเนาะ กินตะเกียบไม่ค่อยถนัด ใช้ส้มดีกว่า อาหารทุกอย่างโดนเพื่อน เราใช้วิธีการดัดแปลงเอานะคะเพื่อน อืม มาม่ามันก็ทำได้หลายอย่างเนาะจะทำอะไรก็ได้ แล้วแต่เราจะทำเนาะจะยำจะ ต้ม จะ ก้อยจะอะไรก็ว่าไปจะผัดจะอะไรเนาะเพื่อนเออ อุ้ยเบิ่งเส้นยาวนะคะ แบบคือเก่า เมื่อคืนกินหมูกระทะเพื่อนไม่ได้ถ่ายวิดีโอแม่ลืมไหม ทำหมูกระทะกินนะคะเนาะกินกินข้างนอกเนี่ยค่ะเพื่อนกิน จำเป็นด้วยนะเมื่อคืนนะลืมลืมถ่ายไหม ลูกก็กวนขอไอ้เนี่ย ช่วงนี้มีอะไรกินก็กินไปเพื่อนเอ้ยอย่าไปเลือกกินนะคะ กินเพื่อให้เราอยู่รอดเป็นวัน <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าอดอยากนะใช้คำนี้กินเพื่อให้อยู่รอดเป็นวัน มันมีมันมีกินอยู่เพื่อนแต่ว่าพี่ใบเป็นคนชอบกินลักษณะนี้น้องเพื่อน อืม คิดถึงเพื่อนๆน่ะ ทุกคนทางเมืองไทยนะคะเนาะ คิดถึงพี่ใบกันบ้างเด้อนะคะปูลังโคนก็ได้นะคะ อืม เดี๋ยวนี้อยู่ที่นี่ก็ไม่มีเพื่อนเลย ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์เนี่ย เพื่อนฝูงก็ไปหากันไม่ได้เพื่อน ก็พี่ใบก็อยู่คนเดียวอย่างเงี้ยนะคะทำกิน ทำกินเองคุยกับเพื่อนๆใน YouTube เนี่ยค่ะเพื่อนไม่มีเพื่อนไปมาหาสู่ที่บ้านหรอกค่ะเพื่อนต่างคนต่างอยู่เนาะ อืม เหมือนคนไม่มี เพื่อนฝูงเลยอ่ะอืม กระเด็น ก็ก็ใครที่ มีความรู้สึกแบบนี้เหมือนเหมือนพี่ใบนะคะเนาะก็ขอให้สู้ๆนะคะก็หวังว่า สักวันมันจะผ่านไปนะคะเนาะ คุยเล่นกับเพื่อนๆให้กำลังใจ กันในใน YouTube ในกลุ่มของเราเนี่ยแหละค่ะเพื่อเราจะได้มีกำลังใจพลังในการ ต่อสู้และก็ดำรงชีวิตอยู่ให้ได้นะคะเพื่อนเนาะ เออพี่ใบยังโชคดีพี่ใบยังมี YouTube และก็ยังมีเพื่อนๆใน YouTube ให้กำลังใจอยู่นอนเพื่อนถ้าไม่งั้นโอ้ยตายเลยเพื่อนเป็นโรคประสาทตายเลยอืมไม่มีที่ไปไม่มีเพื่อนไม่มีอะไรเลยเออ มีเพื่อนแต่เขา <laughs> เขาไม่เจอเขาบอกว่าเราอยู่กันห่างๆก่อนเขาว่า อืม ก็เลยแบบว่าอืม เหงาจังว่ะบางทีเนาะ ปกติเนี่ย ทุกเสาร์อาทิตย์น่ะ พวกพี่บายพวกกลุ่มคนไทยที่นี่เนาะจะจับกลุ่มกันเนาะ ทำอาหารกินกันจะกินส้มตำกินแกงกินขนมจีนอะไรว่าไปคือทำอาหารกินกันแล้วก็ นั่งคุยกันดื่มนิดหน่อยเนาะแล้วก็ร้องเพลงเนาะมันเป็นความสุขเนาะ ตอนนี้ไม่มีเลยเพื่อนเลยหมดเลยนะคะหมดเลยนะคะไม่รู้เมื่อไหร่จะกลับคืนมาเนาะ ประเทศก็ยังไม่ประกาศว่า จะเปิดให้เป็นอิสระเมื่อไหร่นอนเพื่อนเนาะก็ยังคง ปิด ปิดกั้นอยู่นอนเพื่อนคืออย่างพวกพี่บายนี่ห้ามเดินทาง เกินห้าสิบกิโลเมตรเนาะ ก็คือห้ามเดินทางข้ามจังหวัดนั่นแหละค่ะอืม ก็มีเพื่อนๆถามว่าพี่ใบออกไปข้างนอกนี้ไม่โดนตรวจโดนอะไรเหรอไปสวนอะไรไม่ปิดแมสไม่ปิดอะไรเหรอ ที่นี่เขาไม่บังคับนอนเพื่อนแต่เราก็ดูแลตัวของเราอยู่เนาะ ไม่โดนตำรวจตรวจไม่โดนตำรวจจับอะไรทั้งนั้นนะคะคือเขาปล่อยให้คุณเดินได้เป็นอิสระเนาะทางนี้นะคะเนาะก็ก็ถือว่าโชคดีนิดนึงนะในเมืองที่พี่ใบอยู่นี่ไม่มีคนเสียชีวิตนั่นเพื่อนไม่มีข้อมูลของคนติดเชื้อตัวนี้นั่นเพื่อนในในเมืองเมลิบาราตรงนี้นะเพื่อนเนาะแต่มีอ่าคือในรัฐควีนสแลนด์มันเป็นรัฐใหญ่เนาะ แต่ก็มีคนเสียชีวิตในรัฐนี้นะคือมีคนเสียชีวิตเนาะแต่ว่าในเมืองนี้ที่พี่ไปอยู่เนี่ยมันไม่มีนอนเพื่อนเออก็เลยไม่โดนเข้มงวดเท่าไหร่เนาะอืม ก็เลยมาแชร์ ความรู้สึกดีๆให้เพื่อนฟังนะคะถามว่าเหงาไหมเหงาค่ะอืม เหงาสิคะอืม ให้กำลังใจทุกคนเด้อพี่น้องเดี๋ยว สู้ๆนะคะอืม กินก็กินแซ่บกินก็ แมงวัน กินก็กินแซ่บคักแท้คักแน่เนาะ ตับหมูนั่นเพื่อน ตับหมู ผัดกับผัดกะเพราแบบทำมันแบบผัดกะเพราก้นนั่นค่ะ ทำรสชาติผัดกะเพราเลยนะคะเพื่อนแล้วเราก็ใส่เส้นมาม่าลงไปทีหลังเนาะมันก็แซ่บคือเก้าหนอนเพื่อน พอดีไม่ได้หุงข้าวเนาะ พอดีไม่ได้หุงข้าวพี่ใบเลย เคลียร์เรื่องเส้นมาม่าเพราะว่าพี่ใบตุนเส้นมาม่าเยอะเกินนะพี่ใบจะต้องเคลียร์เนาะ เดี๋ยวมันจะหมดอายุซะก่อนเพื่อนต้องกินนะอืม <laughs> แซ่บ กินได้ไหมมันเผ็ดเนี่ยฮะอยากกิน ลูกก็อยากกินด้วยมันเผ็ด ไม่ค่อยอยากให้กิน เดี๋ยวมันท้องเสีย อร่อย อืม กินเท่าใดก็หมดยศเอ้ยนะคะ กินเพื่อเจ้าแล้วนะอ้วนพีแล้วเนี่ยอืม ครับ อร่อยเพื่อนอร่อย พี่ใบ พี่ใบตั้งใจจะทำขนมจีนน้ำยาตั้งนานแล้วเพื่อนพอดีได้เส้นขนมจีนมาแล้วเนาะ ป่านนี้ยังไม่ได้ทำเลยเพื่อนอืมคิดว่าเร็วๆนี้นะจะทำขนมจีนน้ำยาแล้วก็ ใช้เนื้อปลาแซลมอนเนาะเพราะว่าเรามีก็อย่างที่คุยนะมีปลาแซลมอนตุนเยอะเกินเนาะเพื่อนต้องเอามาเคลียร์เนาะ ต้องเอามาทำทำกินเนาะเดี๋ยวมันจะ แช่นานเกินเดี๋ยวมันจะหมดอายุเนาะเออก็เราก็ กินไปนะคะเนาะไม่มีปลาอย่างอื่นแล้วก็กินปลาที่เรามีเนาะเพื่อนเออ นี่ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะเพื่อนก็แค่ มาคุยมาระบายนั่นเพื่อนกินง่ายอยู่ง่ายนะคะสไตล์ Bai Buriram Lifestyle in Australia นะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะถ้าใครชอบวิดีโอพี่ใบยังไงนะคะเพื่อนอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆนะคะวันนี้ต้องไปก่อนแล้วเด้อนะคะบ๊ายบายนะคะ See you again.